เขายายดาครับ <laughs> วันนี้มาวิ่ง ขึ้นเขากันครับ เหนื่อยครับวิ่งขึ้นเขา แดดมาแล้ว อากาศดีมากเลยครับ ใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วครับผม ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับผม โอ้ ทั้งวิ่งทั้งเดินครับ ครั้งแรกครับที่มาเขายายดาครับผม ก็ไม่เคยมา หลงทางเข้าป่าอยู่ จะถึงจุดสูงสุดแล้วครับ เดินขึ้นนะครับ ไม่ไหวแล้วครับผม ความชันมากเขา บรรยากาศครับ นิดเดียวครับถึงครับ ไปต่อครับ ครั้งแรกครับที่มา ประทับใจครับ เหนื่อย สุดจริงๆครับ ต้องมาอีกครับ ต้องมีรอบสองรอบสามครับผม เหนื่อยแต่ก็มีความสุขครับผม ที่ได้วิ่ง ได้เดิน ชมบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพรครับ อากาศสดชื่นมากลมเย็นสบาย ทั้งวิ่งทั้งเดินนะครับ ไม่ไหวมันก็เดิน เรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบ ผมมาเพื่อสุขภาพ มา ดูบรรยากาศร่มรื่นมากครับ เออ อากาศเย็นดีมากเลยครับ ไม่ร้อนครับผม นี้เวลาก็ เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ วันนี้ได้หกโลเจ็ดโลพอดีครับขึ้นสูงจุดสูงสุด หกเจ็ดโลเพราะว่าผมหลงเข้าป่าด้วย ถึงแล้วครับ ถึงจุดสูงสุดแล้วครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง วันนี้พาเที่ยว เขายายดาครับ กล้วยป่าเยอะแยะเลย ถึงแล้วครับ ถึงททบห้า มากับลิซซี่ครับ เอาถือกล่องนะ กล่องไหนนะ หัน หันมา อากาศเป็นดีมากครับผม ลมเย็น วันนี้ได้เจ็ดโลพอดีเนี่ย
เอาเอา
โอเคครับผม บรรยากาศ เรื่นมากครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิวนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกันรับชมคลิปของผมนะครับขอบคุณครับ